มีข่าวชิ้นหนึ่งโผล่มาวันเดียวกันกับที่เรื่องของสมรสเท่าเทียมที่วุฒิสภาเขาโหวตไปโผล่มาพอดี
อ่า อ่าอ่า
แล้วเรียกว่าสร้างความสับสน
อ่า
ให้ในสังคมประมาณนึงนะครับพี่เดนนี่
ใช่
ชู้เขาตอนนั้นเอาพาดหัวแรกกันนะพาดหัวแรกที่เห็นเขาบอกว่าฟ้องชู้ไม่ได้แล้ว
อ่าอืม อืม
นะครับตอนแรกออกมาเป็นพาดหัวนั้น ก่อนจะมาบอกว่าฟ้องชู้ได้หมดทุกเพศ อธิบายหน่อยมันคืออะไร
คือเรื่องสองเรื่องเนี่ยไม่ควรมาเรื่องไม่ควรจะมาวันเดียวกันเท่านั้นเองนะถ้ามากันคนละตอนสักเรื่องก็จบแล้วนะก็มาในวันเดียวกันทำไมก็ไม่รู้นะฮะเพราะงั้นถ้าตอนนี้ถ้าเราจะแยกคิดแต่ก็ดีนะทำให้นักข่าวต้องมาถามอะไรกันเยอะนะเพราะคือสองข่าวเนี่ยในเรื่องของสมรสเท่าเทียมผ่านสวเนี่ยกับเรื่องของฟ้องชู้เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆมันคนละเรื่องกันเลย
ครับ ครับ
ขอถ้าพูดกับคนละเรื่องก็ขอพูดกับคนละตอนนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่าเรื่องฟ้องชู้ไม่ได้เนี่ยมันมาจากเรื่องของผู้ตรวจการนะครับเขาไปยื่นเขามีหน้าที่ผู้ตรวจการเขามีหน้าที่ตามกฎหมายธรรมนูญของเขาเนี่ยเขาไปยื่นตรวจการว่าเขาเนี่ยต้องไปยื่นว่ามาตรา1523เนี่ยของแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันขัดต่อกฎหมายไหมขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมเพราะว่าในวรรคสองเนี่ยเขาไปเขียนว่าคือคนที่เป็นผู้หญิงอะนะฮะที่จะไปฟ้อง
ครับ ครับ
คนไปฟ้องค่าทดแทนจากผู้หญิงที่มาล่วงเกินสามีตัวเองอย่างเปิดเผยเนี่ย
ครับ
เป็นแค่เฉพาะหญิงเท่านั้นแต่ในฝั่งของผู้ชายเนี่ยกลับสามารถไปฟ้องคนที่ไปล่วงเกินภรรยาตัวเองโดยเป็นผู้ซึ่งเขาให้เขาผู้ซึ่ง
ครับ
ก็แสดงว่าผู้ชายสามีเนี่ยจะไปฟ้องเรียกค่าทดแทนจากคนที่มาร่วงเกินภรรยาตัวเองผู้หญิงก็มาล่วงเกินได้ผู้ชายก็มาร่วงเกินได้แต่พอฝั่งผู้หญิงจะไปฟ้องค่าทดแทนจากหญิงอื่นเนี่ยจะต้องกลายเป็นหญิงเฉยๆที่เขาเขียนแบบนี้
ครับ อา
นะฮะพอหญิงอื่นแล้วต้องเป็นการเปิดเผยด้วยนะ
ครับ
แสดงให้เห็นว่าไปฟ้องสามีที่ไปเป็นมีการล่วงเกินจากผู้ชายอีกคนไม่ได้นี่มันก็มองแค่ความไม่เท่าเทียมและเขาก็เลยชี้ประเด็นเรื่องของมาตรา 27 เรื่องความเสมอภาคของหญิงชายมาใช้พอเสมอชาติหญิงชายมาใช้ปั๊บเนี่ยก็มีความเท่าเทียมทางเพศเกิดขึ้นก็บอกว่านี่แหละคือการขัด รัฐธรรมนูญมันก็เท่านั้นเองก็สั่งให้ไปแก้ไขกระบวนการเนี่ยให้มีผลอีก360วันเพราะงั้นในช่วงนี้ใครจะมาฟ้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็อาจจะต้องรับฟ้องไม่ได้ถ้าเป็นศาลก็รับไม่ได้
ครับ ครับ
ฉะนั้นเป็นข่าวอันนึงที่ต้องถูกไปการไปแก้ไขให้ตอนนี้กลายเป็นว่าใครก็ต้องฟ้องใครได้แล้ว ผู้ชายคนหนึ่งจะไปฟ้อง คนที่มาร่วงเกินภรรยาตัวเองก็หญิงชายก็มาร่วงเกินได้
ครับ
พอข้างผู้หญิงจะไปฟ้อง คนที่มาร่วงเกินสามีตัวเองก็ฟ้องได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงถูกต้องไหม
คือฟ้องได้หมดพูดอย่างงี้ดีกว่า
ฟ้องได้หมด นี่เขาสั่งแบบนี้เรื่องมันก็จบแค่นี้จบแค่นี้มันก็จบแค่นี้เองนะไม่มีอะไรดราม่าเลยนะ
อา
แต่ปรากฏว่าพอมีสมรสเท่าเทียมมันผ่านมาปั๊บเนี่ยมันมาผสมกันแต่ในกรณีข้อดีของสมรสเท่าเทียมเนี่ยที่พี่พูดคลี่เมื่อตะกี้นี้ใช้เวลาประมาณไม่เกิน200วันเห็นไหมฮะ
อา
45บวก 120มันก็คงมาก่อน360วันจริงมาที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งใช่ไหมเพราะแต่ถ้าอันนี้มีปั๊บอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ครับ อ๋อคืออันนี้ก็ไม่มีผลแล้วตอนแรกที่คำสั่งศาลนี้ออกมาเนี่ยคือ
ใช่
คือดันมีคนไปร้องหรือว่าผู้ตรวจการเขายื่นตัวศาล
ผู้ตรวจการเขาไปยื่
ไปยื่นไป
นตามหน้าที่เขาน่ะใช่
ตามหน้าที่อะก่อนแต่ว่าพอมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมาหมายความว่าอันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วก็ได้
ใช่แต่ศาลก็ต้องสั่งเพราะว่าเรื่องมันก็ต้องจบในศาลธรรมนูญอยู่ดีจริงไหมเขาก็มีคำสั่งแต่มันสั่งเนี่ยมันสั่งวันเดียวกันพอดีไง
ครับ ก็เลยรวมกันไปเลย <chuckles>
คือไม่ใช่สั่งวันเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญเขาสั่งของเขาแต่สวท่านก็ผ่านเรื่องสวมันก็เลยเป็นข่าวแบบแนวเดียวกันแล้วก็เลยเอามาเขียนรวมกัน
อา ครับ อา ครับ อืม
ในวันเดียวกันมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นดราม่าและเกิดความสับสน
แต่ถ้าสรุปแบบนี้คือถ้าทิ้งข่าวชิ้นนี้ไปนะครับ
ทิ้งข่าวชิ้นนี้ไป
หมายความว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็ส่งผลเหมือนกันว่าเราสามารถฟ้องได้หมดไม่จำกัดเพศแล้วทีนี้
งายๆเดือนมาตรา1523เนี่ยที่เขาเขียนใหม่เขาเขียนเขาว่าคู่สมรสแล้วไง
ถูกไหม่ ครับ
ไอ้ของเดิมเนี่ยที่ตะกี้ขึ้นจอเนี่ยเขาเขียนเขาว่าหญิงไปฟ้องคนที่มาร่วงเกินสามีสามีจะต้องฟ้องเขาใช้คำว่ายังใช้คำว่าสามี
อา ครับ ครับ
และส่วนภรรยาผู้หญิงจะไปฟ้องใช้ว่าภรรยา
อืม
แล้วก็ไปพอฝั่งภรรยาจะไปฟ้องผู้ล่วงเกินสามีไปบอกว่าหญิงอื่นเห็นไหมยังมีความนี้อยู่ใช่ไหม
ครับ อา
แต่พอฝั่งผู้ชายไปฟ้องคนที่มาล่วงเกินภรรยาใช้ว่าผู้ซึ่งก็แปลได้หลายสภาพก็เลยขัดไงแต่ตอนนี้พอกฎหมายออกใหม่มาตรา1523มาตราเดียวกันเป๊ะนี่แหละ
ครับ
ได้ถูกการแก้ไขให้เปลี่ยนไปคำว่าคู่สมรส
อืม
จะฟ้องเรียกค่าทดแทน
อืม
ที่บุคคลอื่นใดมาร่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
จบ ตอนนี้ใครก็ได้แล้ว
โอ้ ครับ
คราวนี้คุณเก่งกับพี่แต่งงานกันคุณเก่งเกิดไปมีผู้หญิงมาล่วงเกินคุณเก่งพี่ก็ฟ้องได้
ครับ
ก็ฟ้องได้หมด
มีผู้ชายมาก็ได้ไม่จำกัดเพศแล้ว
ก็ได้ก็หมดใช่ตอนนี้รักต่างเพศเหมือนกัน
ครับ
ฝ่ายผู้หญิงจะมีใครมาร่วงเกินผู้หญิงผู้หญิงมาร่วงเกินผู้ชายมาร่วงเกินสามีก็ฟ้องได้พอถึงเวลาฝั่งผู้ชายภรรยาจะไปฟ้องผู้ชายใครมาร่วงเกินผู้ชายผู้ชายจะไปเป็น
ครับ
กิ๊กกับคนเป็นผู้ชายด้วยกันหรือผู้หญิงก็ฟ้องได้หมดเพราะมันอยู่ตกคำว่าแค่คู่สมรสเท่านั้นเอง้
โอ โอ้เคลียร์นะครับคุณผู้ชม
นี่แหละเป็นข้อดีของกฎหมายที่ถึงบอกกฎหมายนี้ไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนเลยมันเอาคำว่าชายหญิงออกแล้วเอาคำว่าบุคคลไปแทนเห็นไหมแล้วเอาคำว่าสามีภรรยาออกเอาคำว่า คู่สมรสไปใส่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเลยนะ
เข้าใจว่าการเฉลิมฉลองเดือนแห่ง Pride Month แล้วก็ความสำเร็จในการเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมคือยังมีอยู่ตลอดทั้งเดือน
ยัง มีแต่จริงๆแล้วพี่จริงๆจริงๆทั่วโลกเขากำลังขานรับเรื่อง
อา
Pride Every Day แล้วนะ
ครับอ๋อ
คือ Every day is Pride เพราะเขามีความรู้สึกว่าจริงๆความภาคภูมิใจเนี่ยมันเกิดได้ทุกวันนะ
อา ครับ อืม
แต่เพียงแต่เราต้องยอมรับว่าเราเอาเดือน Pride Month มิถุนามาตั้งเป็นโจทย์เนี่ยก็เนื่องจากเหตุการณ์
ครับ
Stonewall ปี 1969 50-60 ปี
อา ครับ
ที่บุกผับเกย์อะไรแล้วก็เป็นที่ระบาดไปทั่วโลกเลยเกิดการเดินพาเหรดเพื่อจะเรียกร้องสิทธิ์ที่นิวยอร์กอ่ะ
ครับ
แล้วก็ปูพรมไปทุกๆประเทศแล้วมันก็กลายเป็นจากการเรียกร้องก็กลายเป็นเฉลิมฉลองคือเปลี่ยนจากการต่อสู้รวมไปเกิดไปกลายเป็นความภาคภูมิใจมันก็เลยเกิดเดือน
อืม
Pride Month ขึ้น
ครับ
แล้ว Pride Month ก็เลยมีอยู่30วันนะในเดือนมิถุนา ก็มี 30 เพศสภาพเลยนะเวลาเขาบอกมี 30เพศสภาพนะ search Google ไปจะเจอเลยมีทั้ง
ครับ อ๋อๆๆครับ
30 เพศเนี่ยไม่ใช่มีแค่ LGBTIQN นะมี plus แล้ว
ครับ อา
เขาเขียนว่า LGBTIQN+
ครับ
นั่นหมายถึงว่ามี 30 เพศ แต่เวลานี้ ทั่วโลกก็บางทีเฉลิมฉลองเรื่องความเป็น Pride เนี่ยบางทีก็มาจากเดือนก่อนมิถุนาก็มีแล้วนะ
ครับ
หลายประเทศหลังมิถุนาก็มีเยอะ
อ้อๆ
บ้านเราก็มีเยอะ
เก่งเห็นมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาไทยเยอะมากนะเกี่ยวกับพอมีประเด็นนี้เข้ามา
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย มากนี่แหละคือทำให้ส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยคือเป็นเมืองท่องเที่ยว
อา ครับ
และเป็นเมืองที่ยังถูกรอนสิทธิ์เรื่องของ LGBT อยู่ถึงขนาดมีคนไปตั้งว่าไม่ควรมาประเทศไทยเป็นไปเว็บไซต์บอกว่าเราเป็นลำดับที่ดีบวก
อืม อา
80 กว่าประเทศอ่ะเขาบอกว่าเพราะเราไม่มีกฎหมายรับรองสวีเดนนี่ได้อันดับหนึ่งเลยนะ150
อา อาครับ
ประเทศประเทศที่น่าไปเขามีเว็บไซต์จัดลำดับอยู่
ครับ อืม
แล้วของ150 ประเทศสุดท้ายคือไนจีเรียประเทศไทยเราอยู่กลางๆได้ดีบวกแต่เขา
ครับ
commit ว่าเราไม่มีกฎหมายนี้ทั้งนี้ถ้าเรามีปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาและประเด็นสำคัญสุดประเทศไทยกำลัง จะต้องไปประมูลการเป็นเจ้าภาพ World Pride ด้วยนะในปี 2030 ที่ท่านนายกทวีสินท่านไปพูดไว้ทั่วแล้วนี่ที่ว่าจะเป็น
โอ้ครับ ครับ อา
World Pride ใช่ไหม
อา
ในปี 2030 ก็ประมาณอีก ปีนี้มัน 2024 ก็อีก 6 ปีเนี่ยรายได้ก็จะเข้าประเทศเยอะมาก
ครับ โอ้
คุณสมบัติอันหนึ่งที่เราควรจะไป bidder ได้ก็คือเราก็ต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับความคุ้มครองทางเพศแบบนี้ด้วยกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้นพี่คิดว่าตอนนี้มันเกิดการเฉลิมฉลองแต่ว่า Pride บ้านเราก็มีตั้ง 40 กว่า
ครับ
Pride แล้วนะ
อา
กระจายไปแบบตั้งแต่จริงๆ Pride เราเริ่มแต่สมัยท่านชัชชาติเป็นผู้ว่าแล้วนะปีที่แล้วนะ
ครับ อือฮึๆ
เต็มไปหมดแล้วตอนนี้ก็ขานรับกันทุกจังหวัดนะเอาโมเดลกรุงเทพไปเป็นแล้วตอนนี้ก็30
ครับ
จังหวัดก็ลุกขึ้นมาทำ
เข้าใจว่าจะมีงานใกล้ๆนี้อีกเดี๋ยวทีมงานอาจจะเอารูปขึ้นโพรโมตช่วยโพรโมตหน่อยนะครับที่ไหนยังไงครับ
ใกล้ๆนี้ ใช่ใช่ใช่โปรโมทให้แล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็น Pride ที่แบบเป็นปิดท้าย Pride Month ก็วันที่
ครับ
29 มิถุนายนนะฮะอันนี้ก็เป็นองค์กรเครือข่ายที่จัดหนึ่งในนั้นก็คือสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะครับองค์กรบางกอกเรนโบว์องค์กรแอปคอม
อา ครับ
แล้วก็ในเครือข่ายพันธมิตรด้วยกันเยอะมากเลยนะครับเพื่อจะร่วมกันจัดในการเฉลิมฉลองเดินขบวนพาเหรดในวันที่
อือๆ
29 มิถุนายนนี้
โอ้ครับ
จุดเริ่มเดินก็อยู่ที่นิด้าฮะมอนิด้าแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ที่บางกะปิ
อ้อครับ โอ้
วันนั้นจะภาคประชาสังคมจะออกกันมาเดินขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจในวันนั้นจุดตั้งขบวนจะเวลา 13 นาฬิกาเนาะ
ครับ
แล้วก็มีพิธีเปิดท่านผู้ว่าชัชชาติมาเปิดงานให้วันที่
อ๋อ ครับ
29 ที่จะถึงเนี่ยนะฮะแล้วก็เวลาบ่าย 3 โมงแล้วก็เราจะเริ่มเดินขบวนกันตอนช่วง 4 โมงเย็น 16.00 น.แล้วก็ไปสิ้นสุดที่
ครับ
The Mall Life Store บางกะปิ
ก็ไปร่วมได้นะครับคุณผู้ชม
ไปร่วมได้เดี๋ยว search Google เข้าไปได้เลยแล้วก็สุดท้ายก็เดี๋ยวไป regis ลงทะเบียนตอนนี้มีเยอะขบวนเยอะมากเลยเฉลิมฉลองกันหมดเพราะเรากำลังจะบอกว่าความภาคภูมิใจเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงเราทำอะไรสำเร็จนะแค่เพียงเราลุกขึ้นมาเพื่อจะทำอะไรเหมือนอย่างที่คุณเก่งสัมภาษณ์พี่ว่าพี่
ครับๆ
challenge มา 12 ปีเนี่ยจริงๆเราไม่สำเร็จ ในปีนี้แต่จริงเรามีความภาคภูมิใจที่เราได้เริ่มทำแล้วนะ
อ้อ
นี่แหละคือความคนไปตีความหมายผิดว่าความภาคภูมิใจเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นจากไอโกที่สำเร็จจริงๆเราภาคภูมิใจที่เรามีส่วนหนึ่งที่ได้ลุกขึ้นเพื่อจะทำอะไรบางอย่างให้เกิดความเท่าเทียมเนี่ย้มันเป็นความภาคภูมิใจแล้วนะ
อืม โอ
เพราะงั้นพี่เองก็เก็บความภาคภูมิใจมาโดยตลอดจนทุกวันเนี่ยแล้วพอเรามันสำเร็จลงปั๊บเราก็มา
ครับ
celebrate ซึ่งกันและกัน
ได้พลังจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ได้ครับผม
เรียกว่าครบถ้วนด้วยวันนี้นะครับแล้วก็รอกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีก2ฉบับเนาะ
ใช่ ครับ อีก 2ฉบับอีก2ฉบับก็คือ
รอฟังข่าวดี
กฎหมายรับรองเพศสภาพแล้วก็กฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลซึ่งกฎหมาย2อันเนี่ยต้องยอมรับว่า รับรองเพศสภาพเนี่ยเขามีตั้ง80ประเทศแล้วนะ
ครับ
และกฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติโดยกลุ่มเปราะบาง10กว่ากลุ่มเนี่ยก็เป็นกฎหมายกลางที่ประชาคมโลกเขาก็ใช้และถ้าประเทศใดๆมีก็แล้วแต่มันจะมีความก้าวหน้ามาก
ครับ ครับครับ
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.